สวัสดีเพื่อนๆชาวฮอกวอตส์นั่นเองแฮร์รี่พอตเตอร์เนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยมันเพิ่งเปิดวันนี้ และผมก็ลองเล่นแล้วแบบ เฮ้ย คือมาเอาแบบนี้ก่อน ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นแนวแบบ turn-based หรืออะไรแบบที่เราเคยเล่นกันอะแต่หลังจากเล่นเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะ แล้วเกมมันถือว่าออกแบบมาดีมันผมเรียกสไตล์ไม่ถูกอะแต่สนุกไหมสนุกครับ อันนี้ยอมรับกันตามตรงก่อน หลังจากที่กด map เข้าไปเนี่ยมันก็จะเจอกับตัวละครอื่นที่เราจะได้เล่นหรือ อีกคนนึงนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เนื่องจากว่าเกมมันเพิ่งเปิดนะครับ ผมเลยคิดว่าคนที่เล่นด้วยตอนนี้ไม่น่าใช่คน คิดว่าน่าจะเป็นบอทก่อน แต่ว่าไปอีกระดับนึงเดี๋ยวมันจะนี่มากขึ้นมา เดี๋ยวเราผมมาเล่นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะขั้นแรกคือ skill ใส่เลย โดยที่ไม่มีหลอด MP อยู่ข้างล่างเห็นป่ะ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมี skill ของแต่ละอันเลยเห็นไหมปึ้งเงี้ยเป็นพิษเป็นนู่นนี่นั่น ส่วนถ้าใครจัด skill มาเนี่ยพอเราเห็นก็เดินหนีก่อนเลย เห็นไหมเนี่ยอ่ะเอาสัตว์ออกมาช่วยตีก่อน เออหลบหลบโอ้หลบไม่ทัน อ้าวปล่อยเลยครับสมุด เนี่ยเห็นไหมคือดังนั้นการเล่นอ่ะคือมันเราต้องดูถึงตัวละครเราด้วย เห็นไหมเอ้าโดนคู่ โอ๊ยโอ๊ยโดนอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมคือเราจะต้องใช้ข้างซ้ายด้วยข้างขวาด้วย การเล่นอ่ะมันเลยแบบ แปลกว่ะถือว่าแปลกนะเห็นป่ะเนี่ยมีทำให้เดิน slow นะครับเนี่ยมีบ่อพิษ ปุ๊บโดนละอุ้ย เอาพิษคืนเอาพิษคืน เนี่ยเห็นไหมแต่ว่ายิ่งมีในส่วนของ monster เนี่ยยิ่งดีเพราะว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยมันจะต้องหลบใช่ป่ะเนี่ยเราก็เอามาใหม่ละ เดี๋ยวรอได้ mana 5นะครับ เดี๋ยวผมจะไปออก skill หลบ ไม่ทัน เอาไว้ใหม่เอาไว้ใหม่ หลบก่อนโดนอีกแล้ว ก็เลยไม่มั่นใจมัน bot หรือคนวะ เนี่ยส่วนการเดินแต่ละครั้งเนี่ยเห็นป่ะมันจะมีเสียด้วยในหลักการวิ่งนะ เนี่ยออกมาแล้วออกมาแล้วเห็นป่ะคือส่วนที่เหลือเนี่ยเก่งไม่เก่งมันน่าจะอยู่ที่การ์ดแล้วนะ เอาไฟไปเอาไฟเดินหนีเดินหนีตรงนู้นใช่ไหมเอาไฟไป <laughs> เห็นไหมคือผมเลยเรียกไม่ถูกอะว่าสรุปมันแนวอะไรกันแน่วะแต่ว่าแปลกไหมเอ้ยแปลกนะแนวนี้ผมชอบนะถ้าถามผมโอเคเลย โอ๊ยโดนอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวรอ mana ได้3ก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยอีกแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยวออกมาใหม่อีกแล้วนะโดนอีกแล้ว เอาไปเอาไปเอาไปไปส่วนการเล่นเนี่ยมันมีนับเวลาด้วยตายโดนลมเงี้ยตาย ตาย <laughs> ไม่เหลือหรอกนี่แหละเป็นการเล่นเอาแบบหลักๆมาให้ดูสำหรับคลิปนี้คือการเล่นล้วนๆเลย แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการ์ดคือคุณเก่งไม่เก่งอะจากตอนนี้การ์ดครับการ์ดดีแค่ไหนก็ เก่งแค่นั้นอ่ะอันนี้คือหลักๆเลยนะในส่วนของการ์ดและอันนี้คือการ์ดครับ อันนี้ชัดเจนนะเอาให้ดูก่อน มีการ์ดเป็นตามนี้มันก็คือเหมือนเป็นเวทมนต์อะเนาะแล้วถ้าเรามีเวทมากกว่านี้ก็สามารถใส่สลับได้เอาการ์ดไหนไม่เอาการ์ดไหน นั่นเองนะครับยิ่งมีการ์ดก็ยิ่งแบบสลับให้เราได้เรื่อยๆไงเนี่ยเห็นป่ะเป็นการ์ดของเราเนาะส่วนตอนนี้ก็เลเวล6ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไปเช็คที่ shop ว่ามีอะไรบ้างนี่เป็นไง สุ่มเลยน่าจะสุ่มแต่เวทมนต์แหละสีม่วงเหรอ เอาม่วงม่วงม่วง epic นั่นเองน่าจะเป็นทุ่นระเบิดนะครับนี่เห็นว่าเป็น damage นั่นเองเนี่ย โอเค back ก่อนเนี่ยครับหลังจากนั้นเห็นป่ะมันก็จะมีให้เราสุ่มเพิ่มอีก อันนี้เป็นการการันตีน่าจะเป็นระดับสีทองเลยเนาะ อ้าวสุ่มมี5ใบว่ะ โอเค เอาใหม่ เมื่อกี้เหมือนว่ามีรีด้วยป่ะ ถ้าเห็นไม่ผิดนะ ออก back เลยโอเคโอเคครับ เห็นว่ามีเวทน้ำมีเวทไฟมีเลเวล3มีน้ำแข็ง นี่ฮะเป็นตามนี้เลยส่วนที่เหลือน่าจะเป็น สมุดไว้ซื้อเลย อันนี้คือซื้อเลยนะครับซื้อเนี่ยคือซื้อได้เลยเนาะถ้าใช้เงิน 2,000 แต่ว่าเป็นเงินในเกมนะครับคิดว่าเดิน quest เดี๋ยวมันก็ น่าจะได้นะอันนี้คือการ์ดธรรมดาเนาะแต่อันนี้เป็นการ์ดแบบเหมือนแบบเป็นการ์ด rare เปิดทีเดียวเลย อ้าวได้สีทองนะครับเลเวล9เห็นว่ามันมีเป็นเลเวลอยู่เนาะ มีหมาปะหมาหรือแมววะไอ้ข้างซ้ายเนี่ย เรียกขึ้นมา โอ้ แล้วก็มีเหมือนหมูด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นเพื่อนเรานะ ปับโอ้โหเจ๋งเลยงี้เจ๋งเลยครับ แล้วก็มี ที่เหลือไม่มีนะหลักๆคืออันนี้แหละเราได้ละ9ดาว ปึ้งยิงน้ำให้ด้วยโอ้โหยิงเวทแทน เจ๋งปะล่ะ รีเจนน่ะเจ๋งว่ะ อันนี้ฟรี
Oppugno.
เอ๊ะเหมือนเฮอร์ไบโอนี่นะ <laughs> เออใช่แหละ ใช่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 ทำไมรู้สึกยิ่งเล่นยิ่งติดวะเฮ้ยเกมมันดีอ่ะโอเคเดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆก่อนจบอีกทีแล้วกันแม่งยิ่งเล่นกูยิ่งติดละเฮ้ยเกมแม่งทำดีอ่ะอันนี้คือพูดมานี่ชมรัวๆเลยนะเกมแม่งดีจริงดีจริงอ๋อเป็นบอท อ๋อผมก็ว่าอยู่อาจจะต้องไปแรงสูงกว่านี้ก่อนนะครับคือเนื่องจากเพิ่งเล่นเนาะ เอาแบบคร่าวๆแล้วกัน quest มีเยอะเลยอ่ะที่ต้องเดินอ่ะ มาเริ่มจากตัวนี้ก่อนตัวใหม่ ยิงปืนป่ะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงนี่ไงเห็นป่ะเห็นป่ะ
I've got just the idea.
อ๋อเราเรียกคนได้เว้ย เอ้า มันสิจ้า เอาเรียกต่อเลย เอาไฟไปกิน เออว่ะแม่งช่วยตีเว้ย และนี้คืออะไรอ่ะ อยู่เพื่อนเหรอ ไม่มีอะไรดีเลย อันเมื่อกี้ไม่ดีแฮะระเบิดระเบิดขึ้นมาระเบิดขึ้นมา นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีออกมาอีกตัวละมีออกละมีออกละเจอละเฮ้ยแต่เพื่อนเราแม่งยืนยาวเลยว่ะ ยืนยาวเลยเห็นปะ มันยัง cooldown อยู่อ่ะ
Oh, This isn't what the book said.
มันยัง cooldown อยู่เลยอะ เรียกไม่น่าทันมั้งเนี่ย ช็อตเลย random shot นะครับ random shot ปุ๊บเรียกปีศาจขึ้นมาเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาเลยไปแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยตึ้มตึ้มตาย <laughs> โคตรเจ๋งอ่ะ โอ้ย ผมไม่รู้ว่าในเกมแนวอะไรอ่ะแต่รู้อย่างเดียวคือเกมแม่งดี ขอชมขอชม เฮ้ยดีดีถ้าเล่นกับคนด้วยนะเพลินกว่านี้อีกอันนี้มันเป็นบอทอะเนาะก็เลยอาจจะอะไรไม่มากได้เท่าไหร่งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นเพิ่มเติมก่อนมีอะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเพิ่มแล้วกันนะ